อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดงอก c h anel n don't forget to subscribe to white mustache channel youtuber from thailand คุณผู้ชมกำลังติดตามพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับแฟนคลับเก่าที่รู้จักพ่อใหญ่หนวดงอกอยู่แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเจอเพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดสมัครเป็นสมาชิกนะครับรายเดือนก็ได้นะครับหรือว่าซูเปอร์แตงก็ได้นะครับสำหรับตอนไลค์สดนะครับก็กรุณาส่งซูเปอร์สติ๊กเกอร์มาเป็นกำลังใจให้ทีมงานพ่อใหญ่หนวดงอกด้วยนะครับ สวัสดีครับโซเชียลวันนี้พ่อใหญ่หนวดงอนะครับเดินทางมาซื้อไอเสียขิมข้างถนนนะครับก็ขอบคุณพ่อหยังกับพ่อหัจักซื้อเพิ่มนะครับเด้อจะีขิมน้องอมอน้องอมซีนนี่หลานหรือเหรียญลานหลานอ้าวสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวตักเลยครับมีอยังเนี้ยมีอยังเนี้ยนี่เขาเหนียวมูนเออเพ่ออะไรนะครับเนาะเออ เฮ็ดเองบ่ครับเนี่ยเฮ็ดเองกะทิสดว่าหวานมั่นถึงใจ<อ>แล้วเราเพิ่นกัตักหลายอีหลีนะครับเด้อ,อเออเพราะงั้นอันผู้อื่นนี่ใส่3ก้อนแล้ว่าที่นี่อันบีบ <c oughs> <c oughs> ของของวัได้ผมถามว่า10บาทบ่เพิ่นว่าเศาแต่ว่าพุดอ่ะคุ้มค่านะครับ<ม>เด้อของน้นองออมสินนี่แซ่บแท้ขายขายขายอยู่ไสแน่ครับพอ่อคือมาบ้านสันติสุขนี่ก็ไปบ้านขมแมนคขมยาเลิญแล้วก็ยาวไป ทอดค้ามสนโอ้แถวนี้นะครับเนาะขายมาโดนเราไปอีกปขายมาหลายสิปีแล้วบ่เออโอ้เลี้ยงเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าคือสี่ไงมื้งเนาะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงหลานต่อเลี้ยงพ่อแม่ได้ปเลี้ยงลูกมีเพรเหรียญบนบ่ท่านเหรียญไปบ่ท่านในหัวเหรียญหัวหลานอยู่เอาเพื่อนๆวัดซื้อจริงจริงนะครับเด้อเอาแฟนครับที่เดินทางผ่านมานะครับเด้อสิบว่าหอดข้ามสนสนเน็กข้าเห็น พ่อนี่พ่อไอไอเซคีมนอออม้องไอ้เะคีมน้องงอมสินนี่พ่อผิดหวังนะครับเด้อนี่ No risk if you don't try it anything. So I'ma just get buying everything. See you in the next life. Have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel way pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, here, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day, Late at night, not okay. ำหรับมือนี้พ่อใหญ่หนวดต้องขอขอบคุณพ่อด้ครับเดอ้อที่เมตตาให้พ่อใหญ่นวดไทยทํำด้ครับเด้อขออนุญาตอันนั่ไปเผยแผทั่วโลกด้ครับเด้ออ่าบ๊ายบายอ้อ bye อบ๊ายบายนั bye ้งเนี้ยบาย I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want. all i need are some better days yeah all i need are some better days cause all i want and i pray i believe in the better days there's no risk if you don't try it anything. So I'ma just get keep in everything. See you in the next life. Hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel way. Right. Pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, here, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day. no rock in a hard place do i work hard or live in my pace you're only young once yeah.